เสี่ยหนุ่มนะครับ เป็นทีมงานของเสี่ยหนุ่มนะครับ เสี่ยหนุ่มนะครับ
200
เสี่ยหนุ่มนะครับ
รูปลักษณ์แบบนี้ไปก่อนเด้อหลาน เสี่ยหนุ่ม
เรดาร์เต็มนะครับ
เรดาร์บ่เต็ม เลยละว่าเต็ม
เสี่ยหนุ่มนะครับ เสี่ยหนุ่ม
ทางทีมงานจะทำดีที่สุดแล้วนะครับ
เสี่ยหนุ่มนะครับ โอ้ หัวไฟตัด
โอ้ย ลำจนหยุดเว้ย ราคายังไง ฮะ ราคา
เสี่ยหนุ่มนะครับ บนฟ้านะครับ เป็นทีมงานนะครับ เสี่ยหนุ่มนะครับผม
ตัดหางเลยครับ อาจารย์เอาไปตัดหาง ตัดมาแล้ว ตัดหางเลย เขียวมัน ตัดทีละต้น ทีละต้น ตัดหัวหมอ อาจารย์ไปตัดที่บ้านผมไป บ่ได้ไกลเลย แต่ว่าจอดรถไว้ประมาณ
เสี่ยหนุ่มนะครับ เสี่ยหนุ่ม
บักกล้องเนี่ยไปบ้านคุณหลวงคุณงามมึงเบิ่งเอาเด้อ ไปบอกไปต่อยมวยไปหอดเทือนแม่เฒ่าเพิ่นซื้อเบียร์มาหกขวดกระทืบเท่านั้นตัวเนาะ ไปนอนบนตอกเราเขาอีก ยอมใจ
เสี่ยหนุ่มนะครับเสี่ยหนุ่ม หนักเลยหนุ่มเมืองคำนะครับ หนุ่มเมืองคำ หนุ่มเมืองคำ
อีพอเอ้ย
นะครับ
ข่ายนี่กันไปไหนบ่ต้องสืบเลย
หนุ่มเมืองคำนะครับ
โอ้ย บั้งไฟเพิ่นขึ้นได้ บั้งไฟเพิ่นขึ้นได้มีแต่เลข400ที่ลุงเมืองคำนี่ อ้าวก็โน้มแรงอยู่ด้วยบัดนี้ โน้มบาดนี้
หนุ่มเมืองคำนะครับ
แต่ก็โน้มมาแห้งอยู่ โอ้ยควันมาไหล
โอ้บ่ทันดอกอาจารย์เลย
ของไผล่ะ เจ้าคนท่วงบ่
มันทำลายเราหน่อย
แต่คุณต้องได้จูบหน้าจอ
ด้วยมาคือหลอบจัดลงบ่ไป ทำลายเราบ่
หัวบั้งไฟแย้มเปิดเรียบร้อย
ต้นฝ่ายนะครับบั้งไฟหมื่นนะครับทีมงานห
หางดี
นุ่มเมืองคำนะครับผม
โอ้ยเบาเลย อ้าวก็เห็นตัวใหญ่แล้วบาดนี้แต่ว่ามันบ่ทันเลข400ดอกผมว่านี่แต่ว่าเบาคัก แต่เห็นตัวใหญ่ในกล่อง
2 2 3
ไปเงินไหมไปเงินได้นี่
โอ้ย ยันแน่ยันพวก
อ๋อลำตัวดีไอ้เป็นไรจังหวะ
เกี่ยวเลย